โหลทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V วันนี้เราก็มาอยู่กับ skin ของน้องนาอิบกันนะจ๊ะ เป็น skin ที่หล่อเท่มากเลยนะ เป็น skin B.Duck เนาะเป็น skin ชื่อว่ากระแส B.Duck นะจ๊ะ Oh my god skin ก็คือหล่อเท่ taste ดีเวอร์ก็คือแบบพ่อหนุ่มสุดหล่อของเรา Oh my god ก็คือแบบ skin ก็คือเข้ามาต่อเนื่องกันเลยเนาะก็คือแบบทุกคนน่าจะโดนอาจารย์จุนจิลูดเกลือลูดกระดุมหมดแล้วใช่ไหมก็ใครไม่เหลือกระดุมหรือว่าไม่เหลือเกลือไว้ซื้อ skin B.Duck แบบนี้นะจ๊ะของนาอิบแล้วก็ของน้องถังเนาะ ก็อย่าลืมไปเติมกับร้านพ่อมด Clever Pay นะจ๊ะ ก่อนที่เราจะไปดู gameplay ขอแนะนำร้านพ่อมด Clever Pay ก่อนเลย CONYZ แนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย และการันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน Oh my god คลิกเลยที่ cleverpaygame.com เติม Identity V ใช้เพียงแค่ UID ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin สุดคุ้ม และยังมีกิจกรรมเฉลิมฉลอง 100,000 ไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลแจกจุกๆ มูลค่า 100,000 บาท Oh my god และยังมีโค้ดพิเศษจากช่องเรา CONYZ ไปใส่ตอนชำระเงินก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก อย่าลืมไปใส่กันนะจ๊ะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay Oh my god ทุกคนอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะ Oh my god โอเค แล้วก็เข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็ map สวนสนุกแสงจันทร์กับน้อง B.Duck ของทหารรับจ้างหรือว่านาอิบของเรานะจ๊ะโอ้โห skin ใน map ก็คือหล่อเท่มากแบบ bad bad หนุ่ม bad boy ทรงอย่าง bad นะคะแซดอุ้ยเพื่อนผีอยู่ตรงนี้เลย oh my god ทำไมโอ้โห flying บิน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  oh my god อะไรอ่ะแมลงวันบินได้ว้าย เกือบโดนตีเพื่อนเกือบโดนตี oh my god โอ้ยอะไรอ่ะทำไมหนูโดนหลอกไฟแบบนั้นลูก oh my god oh my god ว่าจะพับไม้ให้ผีไม่เดินมา น่าจะอีกไม่นานน่าจะขิดนะดูจากเพื่อนแล้วโอ้อีกไม่นานน่าจะขิดอ่ะ ยังไงคะยังไงคะอุตส่าห์จังหวะนี้ง้าง ตายค่ะไม่เหลือเนาะ <laughs> ตลกอ่ะ ตลกอ่ะเครื่องยังปั่นไม่ถึงไหนเลย ผีน่าจะมาโซนนะเนี่ยจังหวะเนี้ยมันแบบ โอ๊ยอะไรอ่ะไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเราจะช่วยเองเรามีไทยหวังว่าเธอจะไม่มีไทยแดงให้ฉันเห็นนะว้ายมันยังง้างรูปมาเช็ค มันไม่ได้เช็คค่ะมันมาเลยโอ้ my god ยังไงคะพี่ฉันรู้นะว่าเธอแอบแต่งหญิงพี่หน้าขาวปากแดงหยุดเดี๋ยวนี้ อุ้ยนางกลับไปเฝ้าแล้วอุ้ยมันจะปริ่มเฟสแล้วนะเนี่ยเราต้องรีบเข้าจังหวะนี้นะคะปอกแขนสุดน่ารักของเราต้องใช้ จังหวะนี้ว้าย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 ทันด้วยทันด้วยโอ้เดี๋ยวฉันบล็อกเดี๋ยวฉันบล็อกเดี๋ยวฉันบล็อกโอ้ยเลิศเลิศเลิศ ถ้าเธอติดไทยแดงฉันจะกรีดนะคะถ้าเธอติดไทยแดงฉันจะกรีดจริง Oh my god ทำไมมันเป็นแบบนี้ กรีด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  เหนื่อยเนาะไทยบล็อกก็แล้วช่วยทันเฟดก็แล้วยังไงคะเครื่องก็โดนซนก็แล้วช่วยทุกทำทุกอย่างก็แล้วค่ะ จังหวะนี้ต้องหนีก่อนหนีไหมฮิวอุ้ยอุ้ยสออีสี่ฮออีฮิวซันได้ไหม ฮิวได้ไหมอ้าวเออไปช่วยเพื่อนก็รีบไปอ่ะปั่นต่อก็ได้อีหนองงมาก อยากกรีดอยากกรีดนะคะจังหวะนี้พี่สีโซนาโซนาโซจิ้มไปหนึ่งกระบวนท่าโดนตบสวนมาจังหวะนี้ค่ะเข้าเก้าอี้หูเข้าเราใครปั่นคะเราใครปั่นคะเข้าสองว้ายกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งหูจิ้มหนีช่วยลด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  ปีดปีดปีด ไม่เหลือแล้วค่ะ <laughs> ตายโหงกันหมดค่ะไม่เหลือรอดแล้ว นะคะอุ้ยตายแล้วสิคนขายของเล่นเราตายห่าแล้วอุ๊ยอะไรอะวางๆกัน นักวัตถุโบราณเหรอ จิมจิมโยโย่ใช้ชิดแทงอุ้ยวางอะไรกันอะ วางอีกรอบหนึ่งหลุดไหมน่ะ ยังไงคะอุ้ยอุ้ยช่วยเหลือเพื่อนได้โอ้ย my god นางจิ้ม ตายแทนโอ้ my god เลิศเลิศเลิศอุ้ยอุ้ยถังจับอุ้มเลยอะโอ้ my god ทำไมเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงอะแล้วคนขายของเล่นว้ายว้ายว้ายเชียร์ลีดเดอร์เข้าต่อแล้วลูกโดนตีวันนี้ช่วย เชียร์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 ค่ะมาดูกันว่าจะรอดไหมเครื่องเสร็จแล้วค่ะไปหา regroup กับเพื่อนก่อนค่ะมา regroup กันค่ะ heal me please heal me please เลิศเลิศเลิศ ถ้าเรา regroup กันครบนะผีก็จะเล่นยากขึ้นแล้วก็จะมีโอกาสเสมอตอนนี้ก็คือแบบเกมอุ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 มากค่ะเกมอุมากค่ะตอนนี้มันอุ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 ไปแล้วค่ะ โอ้ my god ไม่มี item แล้วว่าฉี่ออกมาก็น่าจะโดนตุบเลยว้ายอะไรอะทิ้งของให้ด้วย ฮิวก่อนไหมใจเย็นๆไม่ต้องรีบอ๋อฮะจะให้ไปช่วยเหรอโอเคฉันไปช่วยก็ได้เดี๋ยวเราใช้ปอกแฮนแดสเข้าไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวมันไม่ทัน นี่ <laughs> แดดแบบใดกันแดดให้ช่วยทันไหมแดดให้ไกลขึ้นค่ะ ยังไงคะยังไงปิ่มเฟดปิ่มปิ่มปิ่มกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งอ๋อช่วยโอ๊ย ฮะยังไม่ได้แตะเลยนะทุกคน โอ้ my god ทำไมมันเชอร์ชักได้ ติ่งแนทติ่งแนทไปโดนตัวคิวเหรอเมื่อกี้อ๋องงมาก โอ้ยตายห่าแล้ว ตายห่าแล้วค่ะ เดี๋ยว ทางรับอยู่ตรงนี้ โอ้ my god สวัสดีค่ะ มาฮิวซันได้แล้วค่ะ อีนางไม่สวย ฮิวซันขึ้นมาต้องรอดนะคะ จังหวะนี้รู้สึกไม่ดีแหละรู้สึกว่าแบบมันต้องมีใครคนหนึ่งเป็นหนึ่งในนี้ที่จะมีชีวิตรอด คนนั้นคือต้องเป็นฉัน คนอื่นต้องขิดให้หมดนะคะ เชียร์ลีดเดอร์เชียร์ลีดเชียร์ลีดอุ้ยอุ้ยเลย phase แล้วอะ ยังไงคะอูช่าง งางล่มว่ะ งางล่มเช็คอู้อู้ ว้ายเลยเลยเลยไปเลยไปว้าย ยังไงคะยังไงคะอูช่างซิมอะ คือ ช่วยช่วย โดดไปค่ะเดี๋ยวฉันโดดตะนี่เดี๋ยวฉันไปบล็อกเดี๋ยวฉันไปบล็อกฉันไปบล็อก โอ้ยเลือดไหลเร็วขึ้นมากอ่ะ ปรับ patch มาใหม่อ่ะมันปรับมานานแล้วแหละ ไม่ได้เล่นนาอีกนาน <laughs> วีน้อยมากกระโดดลงมาแล้วแบบกองเป็น อุสราหมะเลยอ่ะเออตลกเวอร์เฮ้ยเสียวเสียวเสียวเวอร์ว้ายมันมาแล้ววีจะลุกได้แล้ววะอีนี่ ชอแลมากเลยนะคะ อีกนิดเดียวฉันก็ลุกได้แล้วทำไมพี่มาทำแบบนี้นะคะ ไม่ลดเลย อีกนิดเดียวก็หนูก็ลุกได้แล้วค่ะทำไมพี่รีบมาจังเลยพี่ดำเออพี่ขาวดำของเราคูล่ามันกลับมาแล้วค่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ว้ายกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ว้ายโอ้โดนซิมตีลังกาหันเลยค่ะ ว้ายเกมนี้จะไม่มีใครรอดหรองง ว้ายเชียร์ลีดเดอร์จะลุกได้แล้วนะ เอองั้นเราปฏิเสธไปก่อนแล้วกันเผื่อมีโอกาสพอจะมีโอกาสไหมอุ้ยว้ายมีโอกาสจริงด้วย ขอร้องแหละ ฉันต้องอ้อมไปปั่น อ้อมไปปั่น อ้อมไปปั่นค่ะ อ้อมไปปั่น ว้ายคนขายของเล่นโหงแล้ว oh my gosh อุ้ยฉันจำได้ว่ามันมีนาฬิกาแถวนี้ เดี๋ยวหัวใจหยุดเต้นกัน มันไปไล่ใครอ่ะ ไปไล่เชียร์ลีดเดอร์ โอเค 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 เชียร์ลีดเดอร์ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเด่นอยู่ไหนวะ นี่ไง เออ นาฬิกา oh my god เอาไว้ใช้ชีวิตรอดนะคะ ว้าย มันไล่จริงจัง มันไล่ใครจริงจังน่ะ มันไล่เชียร์ลีดเดอร์ว้าย บิงเลยพูล่าบิงเลย oh my god ยังไม่เข้าเครื่องเลยอ่ะ oh my god oh my god นะขอร้องแหละคุณนะ อุ้ยเชียร์ลีดเดอร์ขิดแล้วปะเหมือนจะเลย phase แล้ว เหมือนเพื่อนจะเลย phase แล้วปะเหมือนจะเลยแล้วนะ เออ ยังไงคะยังไงคะ พี่หน้าขาวปากแดง พี่หน้าขาวปากแดงยังไงคะ หนูก็สุดเลยค่ะ เหลือหนูคนเดียว อันดีกว่าแบบปล่อยแผลให้มันตีแล้วมันล้มเร็วขึ้นเนาะ อันนี้ก็คือ2แผลกว่าเลือดจะไหล เออ อุ้ยเรามีนาฬิกาของฝากจากบ้านนาค่ะ ของฝากจากน้องคนขายของเล่น ว้ายป่าลมแล้วค่ะ ขอโทษสินะคะพอดีพี่มีนาฬิกาสะกดจิต ว้ายมันบินมันบินมันบินอีนี่ ยุงบินสูงเวอร์ oh my god คนเกาหลีไปค่ะโอปป้าทัช เกือบขิดโอ้ยดีนะเป็นนาอิบน่าจะรอดแบบฉิวเฉียดเลยมาเนี่ย oh my god เลิศเกินหลุมอยู่ตรงนี้ค่ะฉันสี่ซองไว้ตั้งแต่ลงตอนนั้นแล้วค่ะลงไปค่ะว้ายเสียวเวอร์เกือบตาย ฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นยังไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ oh my god ทุกคนก็คือ skin น้องอันอะไรนะน้องทหารรับจ้างหรือว่านาอิบของเราก็กลับมาขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็คือแบบหล่อเท่มากเลยจ้ะใครไม่มีก็อย่าลืมไปซื้อไปจับจองกันนะจ๊ะถ้าใครไม่มีกระดุมหรือว่าโดนอันอาจารย์จุนจิลูดเกลืออะไรหมดแล้วก็อย่าลืมไปเติมกับร้านพ่อมด Clever Pay นะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมใส่ code CONYZ เนาะเพื่อรับส่วนลดลงไปอีกนะจ๊ะเดี๋ยวคลิปนี้ค่ะจบเพียงเท่านี้นะจ๊ะทุกคนบ๊ายบาย